อ่าครับพี่น้องผมกับสิแจ้งให้ทราบพี่น้องนะครับ แจ้งให้ เอฟ ซี และก็ลูกค้าทราบครับ กับมี เอฟ ซี หลายคนบอกว่าตาบิซ่าเรากันเล่าหายหน้าหายหนวดไปทางไหนน้อยเนาะบ่เห็นลงคลิปบ่เสียนะครับ ก็คือว่าไอ้พ่อเฒ่าผมเพิ่นเสียครับ เพิ่นไอ้เพิ่นเสียก็คือว่า เพิ่นบ่หายใจเอ่อคือว่าเพิ่นเพิ่นตายนั่นแหละครับ ผมนะ เออ ก็มื้อนี้คืนที่สองครับ คืนนี้ก็เป็นคืนที่สามครับงานศพเพิ่นนะครับ ผมเลยบ่มีเวลาสิถ่ายคลิปแล้วก็ตัดต่อคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แล้วก็ก็มี <coughs> ก็มีลูกค้าหลายคนนะครับ ที่ว่าทัก ทักสั่งของมาทั้ง ทั้งไลน์ทั้งเพจ YouTube หรือว่าทั้งไอ้ Messenger ก็แล้วแต่ครับ ผมก็บ่ค่อยมีเวลาบ่ค่อยมีเวลาได้อ่านเลยนะครับก็ ซ่อมมึงตามพี่น้อง <laughs> มื่นตาเต็มขึ้นครับ มันเพลียเนาะพี่น้องนอนเพลียครับมาที่นี่ มันชุลมุนมากๆนะครับมื้อแรกกันผมกับขนของมามาไว้ไอ้ตรงโค้งหนองนานี่ครับ เอาบ้านที่ว่าผมสร้างใหม่นะครับ ขนทั้งอุปกรณ์อะไรเลยเครื่อง คือว่าขนออกจากบ้านเพิ่นนะนะครับ เพราะว่าเขาเอาศพมาจากโรงพยาบาลก็สิเอาศพมาไว้ไว้หมองที่ผมนอนนะครับ ไว้ในห้องนะครับ ผมก็เลยต้องขนออกหมดเลย ก็ชุลมุนแบบ ตั้งตัวบ่ทันเลยนะครับ โอ้โหแบบ ให้ให้สร้างเม็ดไอ้นั่งร้านด้านในครับ เฮ็ดสั่นบางของ <laughs> ทั้งเฮ็ดทั้งไอ้สร้างเฮ็ดน้ำแล้วก็ทั้งไอ้ผมกับ อยู่กับงานศพน้ำนะครับก็เล่นไปเล่นมาเล่นลบไปลบมาลบหน้าลบหลังอยู่ ก็ แจ้งให้ทราบนะครับบอกง่ายๆแจ้งให้ทราบ ผมก็เลยสิไลฟ์สดบอกให้ฟังนะครับนะ อ่า บางคนสงสัยก็สิได้ฮู้ในไลฟ์สด เพราะว่าไลฟ์สดนี่เขาเว้าปุ๊บเนี่ยมันมันก็ลงๆไปเลยนะบอกง่ายครับบ่ต้องไปตัดต่อคลิปอย่างมากมายนะครับแล้วก็เว้ากันแบบสดๆเลยนะครับเนาะเออ คอแห้ง <coughs> อืม ก็เพิ่งเฮ็ดเส้นว่านครับสั่นบางของ <laughs> เฮ็ดเสร็จแล้วก็ ก็ยังบ่ได้ขนของขึ้นนั่งร้านเลยครับนะก็ยังว่างกองเต็มแต่ว่า อันเลยเครื่องจะว่าอะไรตัวใดเป็นตัวใดเนี่ยนะครับว่างกองมือนึงถึงถือเต็มไปหมดเลยครับนะครับ เออก็มีคน เขามาแสดงความเสียใจครับ คุณสิอ่าสิริชัยครับเดี๋ยวก่อน ผมบ่ได้เอาโทรศัพท์มาอีกเครื่องนึงมาเบิ่งเนาะครับ ครับผมครับก็ขอบคุณครับผมเนาะ เอ่อแสดงความเสียใจด้วยคุณอนันต์นะครับ ผมเนาะครับ อืม ก็ <coughs> มี เอฟ ซี บางคนก็ ก็หัวข้าวก็ ก็ ก็โอนเงินมากอะมีครับโอนเงินมาทางไอ้ เพิ่นว่าอยากอยากจะร่วมทำบุญด้วยมาขอขอหมายเลขบัญชีหน่อย ผมกับผมบ่ได้ประกาศว่าสิไปเรียนไล่นะครับเนาะเพิ่นก็เตรียมใจก็ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแต่ว่าจำชื่อบ่ได้หรอกผู้ใดเนาะเดี๋ยวก่อน คุณขวัญชัยบ่ เอ่อคุณขวัญชัยเอิ้นน่าสิแม่นครับก็โอนเงินมาทำบุญนำนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ก็มีคนเอ่อซื้อเครื่องดื่มมาเต็มครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่มาซอยทำบุญนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ไอ้ผมว่าสิบ่เฮ็ดสิบ่เว้าดูนะครับผมสิเว้าสั้นๆนะครับผมแล้วก็ คอมเมนต์เข้ามาก็มีหลายคนอยู่เนาะครับเนาะเคยโคราชครับเสียเสียใจด้วยครับขอบคุณครับผมก็มีคุณอย่าง เอส อี อย่างแซกขึ้นเสียงนะผมอ่านภาษาอังกฤษบ่ค่อยออก <laughs> ขออภัยนะครับผมขอบคุณหลายครับ เดี๋ยวผมสิ ผมสิบอกบ่หลายนะครับเนาะ เพราะว่าเพราะว่าเป็นการไลฟ์สดแจ้งให้ทราบเดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง ให้เบิ่งทางในก่อนนะครับ ว่าผมจัดของประมาณใดนะครับ มัน มันคล้ายๆว่า อัตโนมัติครับที่จริงผมยังยังบ่พร้อมที่สิมาอยู่อันบ้านหลังนี้เพราะว่ามันสร้างยังบ่เสร็จไงครับด้านหลังยังบ่ได้ที่ที่แพ็ครอบบ้านรั้วก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับเนาะธรรมดาก็มีหัวมีหยังออมหมด ก็ชุกละหุด ชุกละฮุกไหมว่ามันหุดเออ <laughs> ติดตลกคือเก่า ก็ต้อง มาอยู่ตัวเนาะเพราะว่าคนของคนของมาเหมือนแล้วนะครับถ้าบ่มานอนเฝ้าก็ห้าเอ่อขโมยขโจรมาลักของแล้วหยังก็ครับ มันก็อันตรายนะครับเนาะเพราะว่า อ่าของกับมูลค่าก็หลายแสนบาทนะครับ <laughs> เฉพาะอะไรในเครื่องนี้มา มันไม่ได้น้อยบาทนะครับผมเนาะอืม อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับแล้วก็สิ ก็สิจบจบไลฟ์สดไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวไอ้ ผมผมยังบ่ได้ทักทายหมดทุกคนนะครับเพราะว่า ผมสีสีเฝ้าไปซอยงานนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวคันคันทักทายตอบโต้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดมันสิบ่จบง่ายมันสิยาว <laughs> โอเคเดี๋ยวผมสิสลับเป็นกองหลังนะครับผมนะเพราะว่าผมเสียไปเบิ่งไอ้ อ่าของไอ้ที่ว่าผมเฮ็ดไว้เนาะด้านในครับผม เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกจากขากล่องก่อนครับ ผมบ่ได้ใส่ไม้กันสั่นกับสิสั่นเด้อครับเด้ออืม ก็เป็นโค้งของหน้าผมนะครับ เดี๋ยวสิเบิ่งครับเนาะ เอ่อที่จริงกะผมกับบ่ได้ไลฟ์สดมาโดนเติบแต่ก่อนนี่ผมสิไลฟ์สด ทุกเลยเครื่องครับ เต็มอยู่ นี่สั้นว่างของพี่น้องผมสิเบิ่งครับ นี่ครับผมชั้นวางของ อ่าฝั่งนั้น มีจักสันว่าหนึ่ง หนึ่งสองสามด้านบนด้านบนก็เอาก็สิว่างด้านบนเฮือนนี่ครับ อ่าสี่แปดแปดสิบสองแล้วก็ฝั่งนี้อีกครับฝั่งนี้อีกนะครับเนาะ คุณพานิเซียจะด้วยขอบคุณครับคุณบุญเรือนะครับผมโอ้อาจารย์บุญเรือครับขอบคุณครับอาจารย์ เอ่อคุณวัยรุ่นเกษตรขึ้นตัดหญ้าสองจังหวะ บ่บ่ได้มาขายครับบ่ได้มาขาย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไอ้ให้เบิ่งต่อก่อนครับผมเนาะ ครับผมวันนี้ก็ยังจัด บ่เป็นระเบียบปานใดนะครับเพราะว่าผมเสียเอาของโซนมื้อนี้ขึ้นด้านบนหมดเลยนะครับเนาะ นี่ก็เป็นกีตาร์ไฟเนาะ ของอีกของอีกโซนหนึ่งสิอยู่ฝั่งปุ่นครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ฝั่งนี้ก็มีประมาณนึงถือว่าบ่หลายปานใดนะครับ นี่ครับที่อยู่ห้องนอนครับ นี่ครับผมห้องนอน จะมีประมาณนี้ของเต็มอยู่พี่น้อง แล้วก็เอามายังบ่เหมือนดีครับอยู่บ้านอยู่บ้านแม่ผมอีกคือว่าคนไปไว้หลายหม่องเนาะครับ มันกระทันหันครับ มีประมาณนี้เนาะเออ เออเดี๋ยวผมสีเดี๋ยวก่อนสลักกองหน้าก่อน อ่าครับผม ก็โอเคพี่น้องครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาแสดงความเสียใจนำนะครับเดี๋ยวก็ผมก็สิไลฟ์สดสั้นๆแจ้งให้ทราบประมาณนี้ครับแต่ว่าผมได้ถ่ายคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสร้างอันเฮ็ดอ่าอุปกรณ์นั่งร้านนี้ไว้เรียบร้อยแล้วผมสิลงคลิปไปเบิ่งมื้อนี้นะครับเนาะจะได้ถ่ายอยู่ ก็ผมสิขอจบไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะเอาแบบสั้นๆนะครับเนาะ ขอบคุณครับที่ เข้ามารับชมส่วนหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตไปตอบบนไอ้คอมเมนต์บน YouTube ทีนึงนะครับเนาะกับผมจะ ขออนุญาตจบก่อนนะครับอ่าเอาสมิก่อนเนาะ ผมสิฝากไปซอยงานศพนะครับนะครับปิดไว้เลยเหรอ โอ้ยจำบ่ได้เว้ย บ่ได้บ่ได้ไล่สะโดนหรอแม่มันปิดปุ่มอะไรเหรอ ปิดขวามือบ่เหรอแม่นบ่ แน่ใจไหมว่าคุณต้องการหยุดสตรีมตกลงตกลงในเก็บไปเนาะเบิดเท่านั้น